ตริง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบพวกเรา
แค่มาด
เฮมาดูู
ค่ะวันนี้เราจะมาดูเพลงของ JAYLERR นะคะชื่อเพลงว่าสั่งกู ชื่อภาษาอังกฤษว่า
โอเค
Thank you
ซังกู
โอเค
ซัง
เป็นแบบ Korean style ซังกู
กู
ใช่ไหมกูก็ว่าน่าจะใช่นะ ซึ่งเขา featuring กับ F.HERO and TangBadVoice ฉันรู้สึกว่ามันจะเป็นเพลงแบบว่าปั่นแบบ
แรง
เออ
เอาจริงรู้จักตังแบ็ค voice เนี่ยจากใครรู้ป่ะ
ตูรินตูรินตูริน
จากบิลกินนางแชร์อันล่าสุดอะเพลงใหม่ล่าสุด
บิวกินเออ ใช
ของ TangBadVoice เนี่ย
่ เขาชื่อตั้ง Bad Voice ใช่เหมือนเขาจะทำเพลงปัดๆนิดนึงอะไรเงี้ยฮัลโหลฮัลโหลหมออะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าเขาว่ารู้สึกว่าเขาอะมีตัวตนอีกคนนึงอยู่อะคือ
สนุกอยู่ตั้งใช่ ไหม อ่า
ไอ้ที่ว่ามีพัสดุส่งมาอะไรอะเหรอ
ตลกอะ
เออ
เอออันนั้นเพลงที่พี่ว่านโคฟ
อ๋อ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามีพัสดุคน
อ๋อ
ยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชน อ๋อ
โอเคหนึ่งสองสามไป อุ้ย
กาแฟเหรอ
ไอ้ กาแฟ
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 ฉีด
กูเองเข้าเส้น
ฉีดเข้าเส้นเลือด
โอ้โห
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกู ใครหน้าไหนก็อย่ามา
นี่เสียง
สั่งกู
สั่งกู พวกกระจอกอย่ามา
แบดบอย
นี่คนนี้ตั้งแบดไว้
สั่งกู มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
ใช่มันอยู่ในทีมนาดาวอ่ะ
ตำรวจทหารไม่ต้องมาสั่งกู เป็นผอไม่ต้องมาสั่งกู
คนนี้ คนนี้เพื่อนเฟยอ่ะชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่หมอไม่ต้องมาสั่งกู มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
โอ้ยมีแต่เมียที่สั่งกูได้
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกู ใครหน้าไหนก็อย่ามาสั่งกู
สั่งกู
พวกกระจอกอย่ามาสั่งกู
นี่
โอ้ย
มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
ว้ายว้ายว้าย
ตำรวจทหารไม่ต้องมาสั่งกู เป็นผอไม่ต้องมาสั่งกู ไม่ใช่หมอไม่ต้องมาสั่งกู
เออ
มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
แค่เมียที่สั่งกู
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกู
เย้โด
กูไม่ทำไม่กระตันอยู่ สั่งนับ10 กูให้วันทู
อันนี้คือเสียงตังเหรอ
ยศอย่างใหญ่แต่กูไม่เชิดชู
ตัง
ใช่
ไม่ใช่คนใจง่ายไอ้สรัน
กูว่าใช่
ดัดทำมาฮังกรีไหลทำมากูรูสั่งคนมากจะระเบิดรูดูคอยดูมึงได้ดังหนกระแสกลายเป็นมีมหออิมทูโอ้ยโหดว่ะ
ว้ายว้าย พูดเหรอ
ทำมาเล่นวันนะทำมาข่มด้วยชนชั้นพวกกระโปกอันทับว่าไอ้ฮะเถอะทางทำมาเป็นพ่อพระยังอีกนะภาระเปิดเข้ามากี่ครั้งมันก็มีอยู่3ภาคปีทหารตำรวจพระสั่งกูกรอกข้อมูลทีละบรรทัดทีละบรรทัดแล้วก็ไปขายให้กระโจนใครชนะหมอชนะ
เชีย
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกู
โอ้ย
ใครหน้าไหนก็อย่ามาสั่งกู พวกกระจอกอย่ามาสั่งกู มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
เยโด
ตำรวจทหารไม่ต้องมาสั่งกู
เขาน่าจะทำแบบนี้
เป็นผอไม่ต้องมาสั่งกู ไม่ใช่หมอไม่ต้องมาสั่งกู
โอ้ย
มีแค่เมียอะไรที่
ว้าย
เออ
ว้าย
สั่งกู
เป็นเฮียอะไรถึงมาสั่งกู
เป็นเมียเป็นเมียเป็นเมีย
ไม่ใช่
ไม่มีความรู้ก็อย่ามาสั่งกู สื่อเยอะแยะทำไมไม่หัดดูไม่ลงหมันดูเอาแต่สั่งกูสั่งเสร็จแล้วมันก็กลับรู Drive for myself and don't drive for you. Balling for life for my baby boo. หยุดสั่งให้กูเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อยู่ที่ทางของมึงที่กูไม่ได้อยากจะดูไหนดูตัวมึงดิมัวแต่สั่งคนอื่นไม่ดูตัวเองที่มึงต้องทำมันสักกะเลงสั่งมันเป็นผู้นำนั่นแหละไอ้เวนน่าสมเพชที่หายมึงคิดไปเอง
ว้าย
กระเป๋ากูมีแต่ paper เลยเป็น layers managers ไม่
โหดมากเลยเนาะ JAYLERR เพลงเนี้ย
power I'm
เจเลอร์
จริง
co-founder of the culture ไม่ต้อง censor see you later กูนะ jailer ไม่สนิทอย่ามาสั่งกูใครหน้าไหนก็อย่ามาสั่งกูพวกกระจอกอย่ามาสั่งกูมีแค่เมียแหละที่สั่งกู
ไว้เบงกาโม
ตำรวจทหารไม่ต้องมาสั่งกูเป็นผอไม่ต้องมาสั่งกู
เขาติด ยศด้วยอ่ะ TangBadVoice อ่ะ
ไม่ใช่หมอไม่ต้องมาสั่งกู มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
นะนะนะ
จริง
ไม่ต้องสั่งให้กูสู้กัน
เย็ดแค
เพราะกู
่
peace เหมือนอาจารย์จู เป็นนักปราชญ์ถือพู่กัน เป็นนักสั่งมึงก็นั่งดู
เสือ
กูไม่สนว่าใครผู้พัน กด command แต่กู undo แต่คำสั่งเมียนี่แหละคู่กันชอบจังเพราะมันก็พอนั่งฟังดองไปลองไปกันกูมีฝั่งมึงฝั่ง
ว่ายเมีย
อุ้ยบ
กูเป็น
ว้าย
เว้ยไบร์ท
อาปังเหรอมึงอยากสั่งงูเหวมันลึกมึงสึกอยากยังดูกูเบื่อพวก
ไ
เออไบร์ทวชิรวิทย์
snitch ที่มันอยากปั่นกูอยากชนะมันควรจะมันมูกูยังไม่เอาจริงนี่แค่รอบ run through รักคังยกแรกถ้ามึงอยากสั่นดูเดี๋ยวมึงเจอแรปไทย original ชูนิ้วกลางให้ฝรั่งดู
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกูใครหน้าไหนก็อย่ามาสั่งกูพวกกระจอกอย่ามาสั่งกูมีแค่เมียแหละที่สั่งกู
ตำรวจทหารไม่ต้องมาสั่งกู
เฮล
ลงไปเฮลนะ
เป็นผอไม่ต้องมาสั่งกู ไม่ใช่หมอไม่ต้องมาสั่งกู มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
สั่งกู อย่า
ไปทำงานต่อ
ปิ้ง
จริงว้ายแค่นั้น
<laughs> นี่ไง
เออ
ของจริง
แล้วเมื่อกี้คือ
จริงเวง
เฮ้ย
ไอ้นี่นะกดลิฟต์
เนี่ย
ไม่สนิทอย่ามาสั่งกู
ลงไปนรก
จริงนี่ไงนรก
ใครหน้าไหนก็อย่ามาสั่งกูพวกกระจอกอย่ามาสั่งกู
ล้อ ล้อ ล้อ
มีแค่เมียแหละที่สั่งกู
ตำรวจทหารไม่ต้องมาสั่งกู
<laughs> โอ้ยไบร์ทนี่ถือว่าเป็นตัวเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะ
จริง
จริง
หันไปกล้องซูมไปอ้าวทำไมคุ้นคุ้นวะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หรือแย่งซีน
เอ้ย
แรง
เออวิแต่อยากชม JAYLERR มากเขาไม่เหมือน JAYLERR ในสมัยก่อนๆอ่ะเออเป็นคนละแบบฉันรู้สึกว่าพัฒนาแบบ
มีแรปเวอร์
ปึ๊บเลยอ่ะเออ
ก้าวกระโดดอืม
ได้อ่ะมันได้เลยอ่ะ
จริง
อันเนี้ย เออพอมาอยู่ใน MV เนาะรู้สึกว่าองค์ประกอบมันเข้ากันหมดเลยเสียง
เท่ขึ้นนะ
ตั้งเสียงกอล์ฟเสียงใช่พอเราก็พอมารวมกับ JAYLERR แล้วเพลงมันเป็นแบบเพลงปั่นๆแล้วก็มีลูกเล่นอ่ะท่อนของ JAYLERR ที่ร้องขึ้นมาเนาะก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเนี่ยแหละมันคือ JAYLERR ต้องมาแบบเนี้ยเออ
อืมอืมอืม
อืม
เออ
เนาะ
คือเลยรู้สึกว่าตอนที่เห็น
จริง
JAYLERR ร้องท่อนขึ้นมาก็คือแบบเฮ้ย
มันสั่งกู
ชอบท่อนที่แบบเขาพิงกับไอ้นั่นอ่ะกับหัวหน้าเขาอ่ะเออแล้วก็
เออตอนนอนใช่ไหมที่นอนอ่ะที่
มากแหละ
เออเออแล้วก็แรปไปเรื่อยๆอืม
หัวหน้านอนบนพื้นอะ เท่มากจริง จริง
<laughs>
โย่
ชอบตอนที่เขาคำรามอ่ะแก <laughs> ชอบตอนที่เขาคำรามอ่ะ
เออตอนที่ยืนอยู่หลังหลัง
แล้ว
อืม
เหมือนเนื้อเพลงก็ไม่ได้พูดว่าแบบว่า
แต่เขาก็
ไม่พูดถึงหัวหน้า
หัวหน้าปะ เออแต่ MV เนาะสื่อว่าเป็นหัวหน้าอะไร
ตำรวจจะมาออกใบสั่งกูนะจ๊ะกูจะขับ
อืมอืม
จริง
เท่าไหร่
ไม่อ่ะคือน้ำเสียงของตั้งอ่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเออไม่ค่อยได้ฟังเนาะล่าสุดที่ฟังก็แค่ของที่บิวกินแชร์เออมันก็เป็นน้ำเสียงที่เขาแบบมีเอกลักษณ์เนอะปะ
อืม
เออเขาเป็นคนที่มีเสียงแบบเอกลักษณ์มากตอนแรปก็คือเออไม่เคยได้ยินเสียงใครที่เป็นแบบเนี้ย
จริงแต่ว่าเพลงแต่ว่าเขาแรปแบบนี้หมดเลยนะเพลงของเขาอะเออ
เออ
ไม่ให้แกมาสั่งโก
พี่ แต่ชื่อเพลงก็คือสั่งกู <laughs> อารมณ์แบบสั่งกูก็คือตอนสุดท้ายอะที่หัวหน้ายืนคุมอะ
สั่งกูนะ เออ คิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นจังหวะแบบ
ครีเอทมากอ่ะ
เหมือนเป็นคำพูดในใจอ่ะเพื่อที่แบบอยากพูดแบบไม่ต้องมาสั่งกูไม่ต้องมาสั่งกู
จริง
อืม
แต่ในใจแต่ความจริงก็คือก็เออทำงานอ่ะฉากสุดท้ายนั่นคือความจริงไงแ
เรื่องจริงสั่งมาเลยครับ
เออที่เราพูด
ต่ว่า
จริง
ใช่ใช่
ก่อน แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเรื่องจำลองคือสิ่งที่อยู่ในใจ
จริง ทำไมอันนี้เดี๋ยว
จริง
ทำไม
ทำไมอัน
อารมณ์ล้วนๆ
อันนี้ดู
ไม่
สมจริงอันนี้ดูสมจริงเหมือนกัน
อารมณ์ล้วน
อ้างอิงจาก MV
ๆจะเยอะกว่า
อ๋อ
เออและ
เจ
อ๋
ตาม
เลอร์กับตั้งไปหน่อย
อ กูชอบจังหวะแบบหันไป
กดลิฟต์ลงไปทำงาน
มองตากันอะ
ตอนท้ายใช่ไหม
เออ
เอาจริงๆไม่เคยเห็น JAYLERR กับไบร์ทเนาะที่เขาแบบอันนี้ด้วยกันอะทำงานด้วยกันอะ
อืมอืม
แต่เคยเห็นไบร์ทกับพี่กอล์ฟอะไรเงี้ยเนาะ
อืม เฮ้ย เอ้ยแอบชมเนาะไหนไหนเขาก็มาแบบโอ้ยมามีซีนแล้วก็คือไว้ผมยาวหล่อมา
เออ
ก <laughs> แล้วคืออะไรใส่แว่นหมาย
อะไร
เออ
ถึงว่าเขาโดดเด่นอ่ะเข้าใจปะหมายถึงว่าพอกล้องแพนปุ๊บก็คือเออรู้เลยรู้ว่าแบบ
เสื้อน้ำเงินอยู่คนเดียว
อืมเออ
ค่ะ
โอเคนะคะก็อย่าลืมไปติดตามนะคะกับเพลงสั่งกูกับ น้อง JAYLERR ค่ะซึ่งมากับพี่กอล์ฟ F Hero เนาะแล้วก็ตั้ง Bad Boy นะคะยังไงก็เพลงนี้สนุกมากเลยเนาะไปฟังกันได้เลยค่ะ
ตั้ง
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมมาสั่งพวกเราได้นะเราไม่ติด
<laughs>
แต่ว่าหัวหน้า
สั่งให้เรียน
แต่ว่า
อะไรก็ได้
เน็ต
แต่ว่าติดไปแล้วตอนนี้เน็ต
แรง แรงมาก
อ่ะมาแล้วมาแล้วเร็วๆอ่อมไปแล้วไปแล้ว
ทั้ง
พูดไปเลย
ไวกว่าความเร็วแสง พูดไม่ได้
YouTube แล้วก็ Twitter มึงไปพัก
ไปพากย์เสียงใส่ติดตามพวกเราได้ที่ทาง YouTube Facebook Twitter แล้วก็ X
Twitter แล้วก็ X นะพูดยังผิดเลย
โอ้ยแรง
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเมาส์รู้แห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บายบา
บ๊ายบาย
ฉันรักเขา
ย